15 คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นร่างกายและสุขภาพ รวม 15 คำพร้อม Quiz สนุกๆ จำง่าย พูดตามได้เลยค่ะ 頭 หัว 頭が痛いです ปวดหัว I have a headache. 目 ตา 目がかゆいです คันตา My eyes are itchy. 鼻 จมูก 鼻が詰まっています คัดจมูก My nose is blocked. 口 ปาก 口を開けてください กรุณาอ้าปาก Please open your mouth. 耳 หู 耳が痛いです ปวดหู My ear hurts. Quiz 1 คำว่า 耳 หมายถึงอะไร A ตา B ปาก C หู เฉลย 耳 คือหู 手 มือ 手を洗います ล้างมือ I wash my hands. 足 ขา เท้า 足が疲れました เมื่อยขา My legs are tired. 体 ร่างกาย 体に気をつけてください รักษาสุขภาพร่างกายด้วย Please take care of your body. Quiz 2 ประโยค 足が疲れました หมายความว่าอะไร A เจ็บมือ B เมื่อยขา C ปวดหัว เฉลย 足が疲れました คือเมื่อยขา My legs are tired. 病院 โรงพยาบาล 病院に行きます ไปโรงพยาบาล I go to the hospital. 薬 ยา 薬を飲みます กินยา I take medicine. 看護師 พยาบาล 看護師に聞きます ถามพยาบาล I ask the nurse. 医者 หมอ 医者に診てもらいます ให้หมอตรวจ I see a doctor. Quiz 3 看護師 คือใคร A หมอ B พยาบาล C ผู้ป่วย เฉลย 看護師 คือพยาบาล 熱 ไข้ 熱があります มีไข้ I have a fever.
咳 ไอ 咳が出ます。ไอ I have a cough. 痛い เจ็บ 足が痛いです。เจ็บขา My leg hurts. Quiz 4 ประโยค 熱があります หมายถึงอะไร A มีไข้ B ปวดหัว C ไอ เฉลย 熱があります คือมีไข้ I have a fever. เป็นยังไงคะทุกคน วันนี้เราเรียนรู้คำศัพท์ร่างกายและสุขภาพ 15 คำพร้อม Quiz สนุกๆ แล้วค่ะ ฝึกพูดตามทุกวัน รับรองจำแม่นใช้ได้จริงเวลาพูดภาษาญี่ปุ่นเกี่ยวกับสุขภาพ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ